ตรงนี้ก็มาจอดกินกาแฟที่หมู่บ้านมอญนะครับ มาหลายวันซักเสื้อผ้าซะหน่อย ที่ร้านค้าของมอญเนี่ย ก็จะมีแม่ค้าสวยมากเลย หนู มีซับยาโม่แงแงไหม ไม่ใช่คนขาย ซับยาโม่แงแง อ๋ออ๋อโอเค น้องเขาเป็นคนซื้อ แล้วก็ตามร้านค้าเนี่ย ก็จะมีน้ำให้กินด้วย มาซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ต ซับยาโม่แงแง
ဆပ်ပြမဟုတ်
แงแง
ငငယ်ရရှိ
นี่แงที่สุดแล้ว อืม
အာ
โหของในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีเยอะเลย เดี๋ยวเดินดูของก่อน เผื่อมีถังน้ำ อืม ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านโชห่วยอะครับ ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะครับ ผมก็พูดไปเรื่อย นี่ไง มีด้วย นี่เราก็ได้ถังน้ำด้วย อันนี้ด้วยนะครับ เอาอย่างอื่นอะไรอีกไหม
ဒါဒါမရအောင်ဟဲ့တာ
โอ้เขาไม่ขาย มีขายไหม อันหนึ่ง อันเนี้ย ข้างในนี่คืออะไร จะเอาเฉพาะอันเนี้ย ก็แม่ค้าก็ใจดีนะ จะขายให้ โอเคครับ ขอบคุณมาก รู้แต่ว่าซับยาโม เออ
ဆပ်ပြမဟုတ်
เออ
ဆပ်ပြမဟုတ်ဟာ
กี่หมื่น
ခု နေရ
อันนี้ หมื่นสอง
ဒါ
พันสอง
အာဒါ ဒါကတော့
อ่า เก้าพัน เป็นสองหมื่นหนึ่ง
ကိုရ
โอเค ก็สองหมื่นหนึ่ง
ရဟိုတဲ့ဟိုတဲ့ဆေးပေးလိုက်
อ่าโอเค โอเคก็จะเช็ดให้
နော် ဆေးပေးလိုက်อืม
สองหมื่นหนึ่งพันก็ไม่กี่บาทนะครับ สองหมื่นก็ร้อย หมื่นหนึ่งก็ พันหนึ่งหรือหมื่น เดี๋ยวงง เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ตังค์เขาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่า เออมันเท่าไหร่ อ่า ห้าพัน ห้าพัน
အာ
โอเค
နေပါ
โอ้ย เราเข้าใจว่าสองหมื่น จริงๆคือสองพันเองอะ โห นะก็ทอนให้เยอะเลย รับรองว่าแม่ค้าไม่โกงแน่ รับรองนะครับ คนมอญเนี่ยเขาจะซื่อสัตย์มาก ก็สรุปให้ไปห้าพันก็ทอนมา หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สามพัน สามพันสองร้อย สามพันสี่ร้อย สรุปก็คือ สรุปก็คือ พันหกร้อย ขอบคุณมาก
နေ
เออ ขอบคุณครับ เด็กน้อยก็ล้างให้เรียบร้อยโอเคเอานี่ใส่ไปเลยลูกโอเคครับ อ๋อต้องเช็ดให้ด้วยนะอ่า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  เนี่ยคุณคุณพี่ก็เช็ดให้ด้วย พยายามเข้าใจอะแต่ว่าไม่เข้าใจอะครับแต่รู้ว่าคงพูดดีๆอะ ใช่ไหม How are you? Good.
အဲ့ဒီရပါ
อ่า Good business ขายดี every day ทุกวันขายดีไหม
อืม
ขายดีนะโอเคโอเคขอบคุณมากนะครับอ่ะได้ซับยาโมกับเอ่อถังน้ำเรียบร้อย ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่ครับอ่า
Thank you.
thank you thank you สะอาดสะอ้านดี เดินมาร้านกาแฟ ร้านเติมยางเดิม อันนี้ร้านเติมยาง ได้เรียบร้อยแล้ว ซับยาโมแงแงกับ ถังน้ำเนี่ย โป้งแงแงอ่าอันนี้อันนี้
အနီရောင်
อันนี้อันนี้ถังน้ำนี่อะไร
အနီရောင်အနီရောင်ဒီဘော
อย่าโป้ อ๋อ โป้งแงแงอ่ะโป้งแงแงแล้วก็ซับยาโมแงแงอ๋อ โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราได้ไปซักผ้า สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้จะขับรถจากเมือง
นิ่งใจ
ซิงฉายไปเมืองตะโทแล้วก็ ข้ามไปพะอังเลย นะครับก็ไม่ไกลกันมากประมาณชั่วโมงหนึ่งถนนก็ดีแล้วก็วันนี้ตั้งใจมากเลยว่าจะกินทุเรียนนะ เพราะว่าที่พม่าเนี่ย ทุเรียนอร่อย แล้วก็ ราคาไม่แพงเหมือนเมืองไทย แล้วก็ทุเรียนพม่าก็จะไม่มีไม่เหมือนทุเรียนเมืองไทยนะทุเรียนพม่า จะเม็ดใหญ่เนื้อละเอียด แล้วก็กลิ่นแรงมาก แล้วก็เนื้อแบบโอ๊ย แพะแพะ เนื้อนิ่ม กินแล้วเนี่ยเวลากินเวลานั่งรถมาด้วยกันเนี่ยคือต้องบังคับให้กินทั้งสามคนอ่ะมันอยู่อยู่กันสามคนเนี่ย คนใดคนหนึ่งไม่กินไม่ได้ เพราะถ้าถ้าคนไม่กิน <laughs> จะรังเกียจคนที่กิน <laughs> เพราะมันจะเลอมากมันจะเลอกันแล้วก็ไอ้คนที่ไอ้คนที่ไม่ได้กินก็จะรู้สึกรังเกียจไอ้คนกินนะอะไรเลออะไรนักหนา แต่ว่า ถ้ากินกันสามคนก็จบ มึงเลอกูเลอนะ
อืมเดินกันไปเดินกันมา
เลอกันไปเลอกันมาแล้วต้องเปิดกระจกนะเดี๋ยวกินทุเรียนเสร็จแล้วต้องเปิดกระจกเอาเป็นว่าสองข้างทางเนี่ยก็ถนนดีมากเลยครับเดี๋ยวนี้ มาเที่ยวพม่าเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วว่าถนนไม่ดีเดี๋ยวนี้ถนนดีแล้วก็รถก็ไม่เยอะ นะ แล้วก็ นะเดี๋ยวจะ เนี่ยสาวมอญก็ยืนรอรถกันอยู่ ช่วงนี้จะข้ามทางรถไฟ จะมีทุเรียนให้เรากินไหมเนี่ยมันเลยดงทุเรียนมาแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวน่าจะมีนะเดี๋ยวมีแล้วก็จะกินก็แล้วกันนะกินโชว์เลยวันนี้กินทุเรียนโชว์กินทุเรียนพม่าโชว์ สัก คนละลูก ไหว
โอ้ยฮะ
<laughs> จริงๆสามคนลูกก็กินไม่หมดแล้วว่าเนื้อเยอะมากเลยนะครับถึงเม็ดจะใหญ่แต่เนื้อเยอะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ
สามคนลูกหนึ่งก็ ไอตัวปะ อยู่อะ โคตรไม่เลยอะ
ถึงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งชื่อตาบูชาง ถามหลุยว่าเมืองอะไรหลุยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวขอดูป้ายก่อน ผมก็มาพร้อมๆกับเฮียนั่นแหละเฮียไม่มาผมก็ไม่ได้มาเหมือนกัน
ถ้ายังไม่มาไม่ได้มาเลยนะ
เออเอาเป็นว่าเป็นคนขับรถประจำตัวไปแล้วนะ เราเห็นคนหิ้วปิ่นโตข้ามถนนเหมือนเพิ่งกลับจากวัดมาก็เลยสงสัยจริงๆแล้วชาวมอญเขาไปทำบุญกันทุกวันแหละครับ วันนี้วันวันพระเหรอ
เหรอ
ทำไมมีคนหิ้วปิ่นโตเดินข้างถนน
อ๋อ
หรือเขาไปทำบุญกันทุกวันไม่จำเป็นต้องวันพระ
คงมองเลยทั้งวัน
เออ
ชั่วโมงด้วย
คนมอญเนี่ยก็จะทำบุญทุกวันอ่ะเนาะ น่ะเทินของบนศีรษะก็จะเป็นมีความชำนาญมาก เออเจ้านี้โค้งหน่อยอ่ะเนี่ย เราได้กลิ่นตดตลอดทาง ก็เลยสงสัยว่าใครตดแต่โยนั่งเงียบ ตอนนี้ยังไม่ได้เลอเป็นทุเรียนนะแต่ว่ามีใครตดมาเป็น <laughs> มีคนมีกลิ่นตดเป็นทุเรียนแทน อันนี้ก็มีภูเขาแล้วก็มีทางขึ้นเนี่ยแน่นอนบนภูเขานี่ต้องมีวัด
ที่นั่นมีเขาที่นั่นที่นั่นมีวัด
ที่ไหนมีเขาที่นั่นมีวัดที่นั่นมีเจดีย์
มีเจดีย์
Every mountain in Myanmar we will see temples and pagoda. ก็เยอะอ่ะคุยเรื่อง ประเทศพม่านิดหนึ่งให้ฟัง
ครับผม
พม่าเนี่ย ก็จะมี คือคนที่ผมผมต้องบอกว่าอันนี้ศิลปะมอญอันนี้ศิลปะพม่าเนี่ยคือมันคนละอย่าง วัดพม่ากับวัดมอญเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ครับ
วัดกะเหรี่ยงก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เอ่อวัดมอญเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับพระมอญหรือพระพุทธรูปมอญเนี่ยก็จะมีแตกต่างจากพระพุทธรูปพม่า อันนี้จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นเนินเขาละ แล้วก็กำลังสร้างเจดีย์ไว้นะ
พระองค์ใหญ่ด้วยนะครับ
เออเจดีย์จะองค์ใหญ่ด้วย คือถ้าเจดีย์องค์นี้เสร็จเนี่ยจะสวยงามมาก เพราะว่ามันเพราะว่ามันเด่นนะครับรถมาก็ต้องเห็นเลยแบบมันอยู่ตรงโค้งนั่นนะข้างบนสีขาว
ครับ
แน่นอนต่อไปก็ต้องเป็นสีทอง
ใช่รอบต่อไปรอบต่อไปเตรียมมารอบต่อไปจะเสร็จแล้วนะ
ยัง ก็คือยังไม่เคยเห็นเจดีย์เป็นสีอื่นเลยนะนอกจากสีทอง อ๋อที่เจตรันเนี่ยมันจะเป็นเจดีย์สีแดงอยู่อันหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นสีทองทาสีทองเหลืองอร่าม นะสาวมอญเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ในการแต่งตัวสีสันสโลงก็จะสีสันแล้วก็
ใช่ ใช่ สวยเลย
สโลงก็จะ ออกเป็นดอกดอก
ครับผม
สโลงพม่าสโลงมอญสโลงกะเหรี่ยงก็ไม่เหมือนกัน เออ
ใช่
อายกตัวอย่างแล้วขอขอโทษนะฮะที่จะต้องก้มให้ดูหนึ่ง ที่ผมใส่อยู่เนี่ยลายพื้นๆอย่างเงี้ยอันนี้สโลง
อาม่า
พม่า นะ ที่หลุยใส่มีลายคาดคาดอย่างนี้
ลงมอ
สโลงมอญ
ครับผม
อ่าคือคือสโลงมอญเนี่ยก็จะมีลวดลาย
ได้
แต่ถ้าเป็นสโลงกะเหรี่ยง
ให้อยู่แล้ว
โอเค ก็มาจอดเปลี่ยนแบต นะยังคุยเรื่องกะเหรี่ยงสโลงไม่จบเลยอันนี้ยังอยู่ในเขตมอญ ก็ บ้านมอญอันนี้บ้านมอญ ร้อยดอกมะลิ ขายจะซื้อใส่รถสักหน่อย
อ่า
ขายขายยังไง
โลโลยังอ่ะ
ရပါ
มายัง
ရစီ မထဲ
เอาแต่ ในนั้นเรายังไม่จะไปถวายพระ
เขาจะไปถวายพระอ๋อแต่เรามาซื้อ
อืม ใช่
เขาขายไหมเนี่ย
มายัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปถวายพระ
เขาจะไปถวายพระอ๋อแต่เรามาซื้อ
อืม ใช่
เขาขายไหมเนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ โอ้
เขาให้
อ้าวโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณครับถ้าว่าจะมาซื้อเห็นนึกว่าร้อยขายงั้นต้องซื้ออย่างอื่นน่ะเอออ่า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 
ขอบคุณครับ เออ
คือ แหมจะมาเห็นจะมาจะมาซื้อ ซื้ออะไรดีอะเมื่อกี้ก็เพิ่งซื้อร้านนู้นมาเอ้ยหลุย
เออ
เอ่อ
แค่ดอกกุหลาบนี่
หลุยซื้อหมากหมดยัง อ่ะ
อย่างซื้ออย่างอื่นก็ได้
อ่ะ อ่ะ อย่างอื่นไม่มีอ่ะซื้อหมากเถอะ เอาซื้อหมากไปอีกชุดหนึ่ง
เออซื้อซื้อน้ำน้ำอาบลง
เอาซื้อน้ำอัดลมเอาน้ำอัดลมมาสามกระป๋องอ่า จะซื้อดอกไม้เขาก็บอกว่าเขาจะเอาไปถวายพระก็เลยให้เลยขอซื้ออย่างอื่นเขาแทน
สมุสาด้วย
เอ่อตรงนี้เรียกหมู่บ้านอะไรครับ
ဒီနေရာတပြုကြောင်ပေါ့ပြုကြောင်ကျေးရော ဘောင်မြို့နယ်ပေါ့
ฝั่งမြို့နယ်တတိဘာလဲ
ဘောင်မြို့နယ်တပြုကြောင်
တတိကြောင်ချီရ
เออคือ
ဝါใช่ไหมวาဝါတတူကြောင်
ตะพูจอง
วะ
ตะปูจองพญาใช่ไหม
ใช่
呀，
เออตะ
แต่ดูจองพยา
ตะ
ใช่ป่ะ
ตะปูจองพญา
有啊吧，
อ๋อเดดูยัว
有啊。
คือจังหวัดเอาชื่อจังหวัด
อ๋อคือจังหวัดอ่า
ดูจองยัว
อันนี้หมู่บ้านนะบ้านมอญโอ้บ้านมอญนะอ่า นะสาวมอญสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยคือคือเอาเมื่อกี้เรื่องคุยกันเรื่องสโลงอ่ะเนี่ยฮะสังเกตนะครับสโลงมอญเนี่ยจะมีลวดลายอันเนี้ยประทานโทษอันนี้คือลักษณะของสโลงมอญนะจะมีสโลงมอญจะถ้าของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีสีสันถ้าของผู้ชายอันนี้สโลงมอญเหมือนกันใช่ไหมอ่าอันนี้สโลงมอญจะเป็นแบบนี้นะอันเนี้ย อันนี้สโลงพม่า อันนี้สโลงอันโน้นนะสโลงพม่าใช่ไหม อ่าประทานโทษนะครับอันนี้อันนี้คือสโลงพม่าสโลงมอญผู้ชายจะเป็นยังไง อ่าเขาก็จะไปหยิบมาให้ดูนะเพื่อเลยคุยกันเรื่องสโลงพอดีอันนี้คือลักษณะของสโลงมอญอันนี้ของผู้ชายใช่ไหมผู้ชาย จะมีลวดลายนะสโลงมอญผู้ชายเนี่ยก็จะมีลวดลาย นะแต่ถ้าเป็นสโลงผู้หญิงก็จะเนี่ยก็จะลักษณะอย่างนี้เลยนะโอเคขอบคุณมากๆมิงกะลาบามิงกะลาบามิงกะลาบาทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยอ่า สาวมอญนี่
อย่างคำว่า goodbye หรือลาก่อนเนี่ยนะครับ
บ้านมอญ
พม่าก็จะพูดว่า มิงกะระบา
ไปเราไปต่อ
มอญก็จะพูดว่าเมยระอาว
ฮะ
ส่วนกะเหรี่ยงก็จะพูดว่า
เนี่ยพูดภาษามอญ
ออซ่งลาซาย
สวัสดีมิงกะลาบา มิงกะเอาพูดไทยได้เหรอ อ๋อไปไปอยู่เมืองไทยมานานแล้วสิอันนี้ นานแล้วค่ะ สองปีนะโอเคโอเคขอบคุณมากครับ ก็คุยเรื่องสโลงกันทีนี้เดี๋ยวยังไม่ได้มีตัวอย่างกระโหลงเสลียงกะเหลี่ยงเลย เดี๋ยวไปที่
เพลงแดงเลยวะเนี่ย
ที่ใบยี่นองเนี่ยก็จะเจอกระโหลงเสลียงเยอะ
ใช่
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบกระโหลงไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปต่อ กระโหลงส
ที่กระลงกระลางกระลองกระแล
โลงกะเหลี่ยง <laughs> อีกหน่อยนะครับเออ อ่ะโยบอกว่าผมมีกระโหลงเสลียงเอาหยิบมาดู
กระลงเสลียงเนี่ยกระเลียง
นี่ สโลงกะเหลี่ยงเนี่ยจะออกลักษณะสีสันเนี่ยจะออกเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะเพราะว่ามันเป็นสีธงชาติของกะเหรี่ยงใช่ไหมอ่าสโลงกะเหลี่ยงก็เป็นแบบนี้สรุปก็คือสวยๆทุกสโลงเลยนะเรา เอ่อตอนแรกก็ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมสโลงกะเหรี่ยงกับสโลงพม่าสโลงมอญไม่เหมือนกันเลยแต่ว่ามาดูแล้วก็จะไม่เหมือนกันจริงๆจะมีเอกลักษณ์ของเขานะเรื่องสโลงวันนี้เราคุยกันเรื่องสโลง วันนี้เรามีเรามีมีทั้งสโลงเอ่อมอญสโลงพม่าสโลงกะเหรี่ยงนะสโลงกะเหรี่ยง นะ แล้วก็อันนี้ก็กะเหรี่ยงอันนี้ กะเหรี่ยงพม่า อันนี้อันนี้
มอน
ไม่ใช่มอญ
ดูครึ่ง
<laughs> ลูก นี่ถึงจะเป็นมอญก็เป็นมอญร่าเริงนะครับเออไม่ใช่
ไม่ใช่มอญหงอย
<laughs> มอญร่าเริงโอเคครับ
သွားပြီသွားပြီဘိုင်ဘိုင်
สวัสดีครับอ่าหมู่บ้าน หมู่บ้านมอญนะ บ้านเมืองสวยงาม ครับ หมู่บ้านมอญตรงนั้นเลย เรียงรายอยู่สองข้างถนน อ่ะออกเขตป้ายคำว่า
တထုံညွန့်နဲ့
เข้าเขตเมืองตะโทแล้วครับ
ครับผม
เมืองตะโทนี่ เมืองตะถ้าในประวัติศาสตร์ไทยเขาก็เรียกว่าเมือง เรียกว่าเมืองสะเทิมครับ เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากทาง
มันกษัตริย์กันเรียวนะ
ทาง
ปาวานะ
ประวัติศาสตร์มากเลยเพราะว่าเมืองตะโทเนี่ยหรือเมืองก็เคยเป็นศูนย์กลางของสุวรรณภูมิเป็นท่าเรือใหญ่ในการติดต่อในอดีตเนี่ยนะครับจากอินเดียจากอะไรมาเนี่ยเรือก็ หรือพระพุทธศาสนาเนี่ยเวลาเผยแผ่มาก็จะมาเผยที่เมืองตะโทเนี่ยจึงมี ความสำคัญ แล้วก็เป็นจุดทางแยกนะคือทางไปเมืองพะอางไปประเทศไทย
ยากุ้ง
แล้วก็ไปย่างกุ้งนะ
แบบมะละแม่
ไปไปมะละแหม่งตรงนี้ก็จะเป็นเมืองตะโทที่เมืองตะโทจะมีเจดีย์สวยๆ
ใช่
อยู่เมียนตาเบสเดี๋ยวจะ คงไม่ได้แวะรายละเอียดแต่ว่าจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเอ่อตอนนี้ การเดินทางที่เอ่อ ในในช่วงพม่าตอนใต้เนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะครับถนนหนทางดีแล้วก็ น่ามาเที่ยวมากเลยเพราะว่าธรรมชาติสวยงามมาก โดยเฉพาะผู้คนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสนะแล้วก็สองข้างทางเนี่ย คนไทยมาเที่ยวไม่ต้องห่วงแล้วพูดไทยไปเถอะนะส่วนใหญ่ไม่มอญก็กะเหรี่ยงหรือพม่าเนี่ยจะพูดไทยได้จะฟังรู้เรื่องเนาะ
ครับ
น้อยหมู่บ้านนะที่พูดไทยไม่ได้
ครับผม
เออ แต่พี่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะพูดไทยกันไม่ค่อยได้แล้ว
ทำไมฮะ
เพราะเพราะว่าคนคนพม่าเขาเขาจะไปทำงานที่ประเทศไทยน้อยลง
ครับผม
ทุกเพราะว่าเศรษฐกิจที่พม่าเขาดีขึ้นตลอดนะ
ฮะ
เอ่อ ตั้งแต่ประเทศพม่ามีการเลือกตั้งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวก็ดีขึ้นเป็นลำดับ ของพม่าเขาจะเศรษฐกิจเขาดีขึ้นการท่องเที่ยวเขาดีขึ้นเพราะว่าการท่องเที่ยวของพม่าเขาดีขึ้นได้ยังไงอ่ะเพราะว่าการท่องเที่ยวของพม่าเนี่ยเขามีทรัพยากรเรื่องการท่องเที่ยวนี่เยอะมากโดยเฉพาะเรื่องทางศาสนาวัดวาอาราม เยอะแยะสวยงาม อันดับหนึ่งเลย แล้วรองลงมาก็เรื่องภูมิประเทศธรรมชาติน้ำตกภูเขานะ
ฮะ
แล้วก็ส่งสิ่งปลูกสร้างทันสมัยอะไรเงี้ย ศูนย์การค้าอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีตัว เพราะฉะนั้นคนที่ใฝ่หาธรรมชาติ หรือคนที่ใฝ่หาเป็นนักถ่ายรูปเนี่ยนะฮะที่พม่าเนี่ยจะเป็นสวรรค์ของนักถ่ายรูป ยังมีวัวมีควายเทียมเกวียนอะไรให้ดู ซึ่งอีกไม่ช้าก็น่าจะหาไม่ได้แล้ว
ฮะ
แล้วก็ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เป็น เป็นแหล่งดึงดูดของนักท่องเที่ยวทั่วโลกก็คือ ประชาชนชาวพม่ามอญกะเหรี่ยง ซึ่ง เป็นมิตรมาก
ฮะ
เป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับคนต่างชาติมากเขาไม่รู้สึกว่าเออรังเกียจหรือ
ครับผม
โดยเฉพาะเขาจะมาหรือจะมาหลอก
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับไม่มี
คิดเงินไม่เป็นหลอกลวงอะไรไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ยกตัวอย่างเป็นต้นว่า นี่หนุ่มหลุยนี่นะเออหนุ่มหลุยนี่หนุ่มหนุ่มปาร์คไอ้หนุ่มปาร์คเนี่ยเห็นไหม
อ่าครับไม่มีครับ ไม่คิดเลยครับไม่คิดเลย ใจใสสะอาดครับ
เออใจใสสะอาด อันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเขาเจ๊ครับ
เออเรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้